เป็นโดนัททอดมันกุ้ง
โดนัททอดมันกุ้ง
ของเราจะไม่ใช้ตัวหนีบ
ครับผม
ถ้าใช้ตัวหนีบมันก็จะพอดีบล็อก
อืม
ของเราก็จะโอเวอร์หน่อย
<chuckles> ใหญ่ๆแน่น
ใช่ หกห้าสองกล่องร้อยสามสิบครับ ที่ลองนี่ไม่ให้มันไปโดนกับกระทะ
ๆอ๋อ
เพื่อไม่ให้มันไหม้พอมันถึงช่วงใกล้จะสุกมันจะลอยขึ้นเอง
แล้วแบบนี้เราขายกล่องยังไงเท่าไหร่
กล่องละหกสิบห้าครับห้าชิ้น
ครับผม
เราจะไม่พลิก บล็อก
ครับผม
ล้นบล็อก
มันล้น <chuckles> ขายดีสุดวันหนึ่งนี่ประมาณกี่กี่กี่ชิ้นได้ครับก็ว่าแบบกี่กิโลได้
ห้าสิบโล
ห้าสิบโลขายดีสุด
ใช่ ถ้าขายดีสุดไปขาย หมดน้อยอยู่ที่เจ็ดสิบโล
ครับผม
ของเราชิ้นใหญ่แต่รสชาติก็โอเค
ครับผม
จะเป็นเนื้อกุ้ง
ครับผม
แต่ผมซื้อไปกินไม่หมดอะครับเอาไปไอทอดหม้ออบลมร้อนนะ
อืม
ก็จะพองเหมือนตอนที่ผมทอดใหม่เลย
ครับผม
แต่ถ้าไมโครเวฟไม่พองนะแต่ไม่แข็ง
เอ่อเปิดร้านทุกวันไหมครับขายที่ไหนบ้างยังไง
อ่า ผมขายวันอังคาร Wat Phanuangsi ครับ วันวันพุธนี่จะ Wat Dokmai แล้วก็ ส่วนวันวันศุกร์นี่ที่นี่ แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะขาย Wat Tha Phra
แล้วเราเปิดช่วงไหนครับช่วงเย็น
ช่วงเย็นครับช่วงบ่ายสองบ่ายสอง บ่ายสองถึงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งก็จะหมดละ
ครับผม
ไม่น่ารอด